สวัสดีทุกคนวันนี้เขาจะพามาดูความลับของพุ่มไม้ในเกมซากุระกันไปเริ่ม นี้ความลับของมันจะอยู่ในนี้เลยนะเนี่ย นี่เดี๋ยวเราสร้างผมก่อน ใกล้ๆนี่ความลับของมัน มันจะเป็นต้นไม้แบบออกมาเลยนะ แล้วมันไม่ได้มีแค่สองอันนะ มีหลาย มีเป็นหลายอันเลยทุกคน ไม่ใช่แค่นั้นโอ้โหมันมีหลาย มันมีเยอะมาก เนี่ย ก็คือความลับของมันเลยเนาะ ประมาณนี้เลย ก็สำหรับคลิปนี้เขาก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊าย